กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเสี่ยโอ๊ตลาดพร้าวหรือทีมงานรถบ้านคุณภาพนะครับผม คันที่แล้วนะครับบอกกันเลยว่ามีท่านผู้ชมสนใจกันมาเยอะแยะมากมายนะครับผมแต่ มีลูกค้าบางท่านมัดจำไปแล้วนะครับผมไม่เป็นไรวันนี้ผมจัดมาเติมเต็มความสุขให้กับลูกค้าแล้วนะครับผมไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะขาดช่วงนะครับผมวันนี้ เราจัดมาเหมือนเดิมครับผมค่ายรถดาวสามแฉกนะครับผมมารีวิวให้ท่านผู้ชมชมอีกครั้งแล้วนะครับผมกับเจ้าคันนี้ครับ Mercedes-Benz รหัสตัวถังนะครับ W202 คันนี้เป็นรุ่น C200 นะครับปี 1997 นะครับผม แอร์จอดิจิตอลไม่เคยติดแก๊สนะครับผมคันนี้ผมบอกเลยว่าของแต่งมีหลากหลายรายการเยอะแยะมากมายแน่นอนครับผมไม่ว่าจะเป็นไฟท้ายแต่งล้อแต่ง ชุดเครื่องเสียงชุดใหญ่ของ Pioneer นะครับผมมี Preamp มี Power Amp 2 ตัวแล้วก็ Subwoofer อีก 1 คู่นะครับผม เป็นยังไงล่ะครับผมแค่ได้ยินรายละเอียดคร่าวๆแค่นี้ก็ ว้าวแล้วไหมครับผมมาคันนี้นะครับรอเฉียบวัยรุ่นสุดๆดูไม่แก่แน่นอนนะครับผมวัยรุ่นขับได้ผู้ใหญ่ขับดีนะครับผมสีสันสวยงามทรงรถดูเท่เตี้ยกำลังดีนะครับผมทำให้รถดูสปอร์ตยิ่งขึ้นเลยนะครับผม รุ่นนี้ผมขอเท้าความก่อนดีกว่ารุ่นนี้นะครับผมมีรุ่นพี่นะครับเป็น W201 นะครับผมหรือเรียกกันว่า Baby Benz หรือจะเรียกบางคนเรียกว่า 190E ก็ได้นะครับผม สำหรับตัวนี้นะครับ W202 จะมี ผลิตตั้งแต่ปี 1993 ถึงปี 2000 นะครับประกอบด้วยรุ่นย่อย 3 รุ่นนะครับผมรุ่นคลาสสิกรุ่น Elegant และรุ่นอวังกาศนะครับผมตัวนี้เป็นรถตลาดค่ายยุโรปนะครับผมที่มีค่าบำรุงรักษาที่ต่ำไม่แตกต่างจากรถญี่ปุ่นเลยนะครับผม รถ W202 นะครับผมเป็นรถ Compact Car นะครับผมหรือเรียกว่า D Segment นะครับผม เอาละครับผม สำหรับตัวนี้ที่ผมเท้าความกันมาบอกกันมาตัวนี้เป็น แอร์จอ หรือเขาเรียกว่าตัวสุดท้ายของ W202 กันเลยนะครับผม เกริ่นกันมาเยอะขนาดนี้แล้วนะครับผมเดี๋ยวเรามาชมรายละเอียดย่อยๆต่อกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับท่านผู้ชม เดี๋ยวเรามาชมสภาพภายนอกกันเลยดีกว่านะครับผม ผมบอกเลยคันนี้ขับไปไหนอ่ะก็สะดุดทุกสายตาแน่นอนบนท้องถนนนะครับผมกับ สีน้ำเงินสุดสวยเงาฉ่ำสดสวยดูดีมีสง่าขนาดนี้นะครับผมมาเรามาเริ่มกันเลยนะครับ บอดี้นะครับผมบางป้องๆกันเลยนะครับผม สภาพสีนะครับสีสันสวยงามนะครับผมไม่ขี้เหร่อาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานบ้างนะครับผมประตูก็สีสวยๆเลยนะครับผม แต่ที่ผมบอกว่าอาจจะมีริ้วรอยตามการใช้งานมันไม่น่าเกลียดเลยนะครับผมมันยังสวยงามอยู่นะครับผมดูครับ สีก็งามๆกันเลยมาดูบอดี้กันต่อครับ บางๆอีกเช่นเคยนะครับผมสีของกันชนหลังก็สวยงามอีกเช่นกันนะครับ มาต่อในฝั่งด้านซ้ายกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ สำหรับบอดี้นะครับนี่แก้ม สีสวยๆเสียงป้องป้องกันเลยนะครับผมดูครับ สวยๆกันเลยนะครับผม เป็นไงครับ ประตูชิ้นต่อไปก็สวยงามอีกเช่นเดียวกันนะครับผม สีสันนะครับผม ส่วนของประตูหลัง ก็สวยๆเงางามอีกเช่นเดียวกันนะครับ บอดี้ครับ เนี่ยป้องป้องก็เลยเป็นไงล่ะ ผมบอกแล้วว่าสวยเงางามนะครับผมในส่วนของกันชนหลังนะครับผมสีสันก็สวยงามนะครับผมดูครับ ไม่มีริ้วรอยนะครับผม เรามาดูต่อในส่วนของหน้ารถกันเลยดีกว่าครับผม ส่วนของไฟหน้านะครับยังเงาฉ่ำสดสวยไม่เหลืองไม่หมองเลยนะครับผมในส่วนต่อมาครับกระจังหน้าโครเมียมก็ยังเงาเงานะครับไม่มีซี่ไหนแตกหักเลยนะครับ ส่วนสำคัญเลยครับดาวลอยครับ โดดเด่นมีสง่านะครับ ไฟหน้าฝั่งด้านขวานะครับก็ยังสวยงามอยู่เลยนะครับ ในส่วนของกันชนหน้าครับ สีสันสวยงามนะครับ ไม่ค่อยเห็นสะเก็ดหินเลยนะครับสำหรับคันนี้ครับ เรามาดูในส่วนของท้ายรถกันเลยดีกว่าครับที่ผมบอกว่ามันมีของแต่งนะครับนี่ครับ ไฟท้ายแต่งนะครับทั้งซ้ายและขวาครับ เป็นไฟท้ายเพชรสวยๆกันเลยนะครับแดงตัดกับขาวมันดูมีเสน่ห์มนต์เสน่ห์ท้ายรถเวลาใครขับตามนี่มันหล่อจริงๆเลยครับผมในส่วนของสีของฝากระโปรงนะครับผมท้าย ก็ยังสวยงามอีกเช่นเดียวกันนะครับผม ในส่วนของกันชนท้ายนะครับ ก็สวยงามอีกเช่นเดียวกันนะครับผมดูครับ และสิ่งต่อมาด้านท้ายนะครับ ซึ่งทำให้การขับขี่มันเล้าใจนะครับ ท่อไอเสียนะครับ คันนี้เป็นของ 42/1 Header นะครับ ชื่อนี้ผมบอกเลยว่าการันตีได้แน่นอน เพราะว่ามีชื่อเสียงยาวนานมานานมากเลยนะครับ เรามาดูต่อในส่วนของล้อแม็กกันเลยนะครับผม ล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็ก ขอบ 17 นะครับผม ดูครับ ยางสวยๆเต็มๆกันเลยนะครับผม เป็นไงครับ ดอกยางครับ เรือๆกันเลยนะครับ ยังลึกๆอยู่เลยนะครับผม คันนี้เป็นยางปี 2019 นะครับผม เรามาต่อกันที่คอนโซลหน้ากันเลยนะครับ ดูครับความเงางามของคอนโซลหน้าไม่มีแตก ไม่มีเหนียว ไม่มีเยิ้มนะครับ ดูครับ เป็นยังไงบ้างครับ ดูครับสภาพไม่มีแตกไม่มีเหนียวไม่มีเยิ้มนะครับ ดูครับมือผมลูบให้ดูเลยนะครับผม ในส่วนต่อมานะครับ ลายไม้ครับ ลายไม้ก็ยังเงาฉ่ำสดสวยนะครับ คันนี้มาพร้อมกับแอร์จอนะครับผม ปี 1997 หรือตัวสุดท้ายเขาจะให้เป็นแอร์จอมานะครับ แอร์จอดิจิตอลตัวนี้การใช้งานนี่จะง่ายนะครับผมกว่าแอร์ปุ่มนะครับผม แล้วส่วนต่อมาก็คือเครื่องเสียงของ Pioneer นะครับผม มาพร้อม ตัว PM ของ Formula X นะครับผมตัวนี้นี่ที่เก็บของตรงนี้ก็ยังเปิดได้ปกตินะครับ ดูครับ เปิดได้ปกตินะครับ ส่วนของเกียร์นะครับ คันนี้เป็นเกียร์อัตโนมัติ 4 สปีดนะครับผม แล้วก็ในส่วนของหัวเกียร์นะครับ ก็ยังใหม่ๆสวยๆกันอยู่เลยครับ ในส่วนของช่องเก็บของตรงนี้นะครับ ก็ยังสามารถเปิดใช้งานได้ปกตินะครับ ที่เท้าแขนก็สามารถเปิดใช้งานได้ปกตินะครับ นี่ครับคันนี้ครับ คู่มือครับ ยังอยู่ครบนะครับผม เล่มคู่มือของ Mercedes-Benz นะครับ อยู่ครบครับ เรามาดูต่อในส่วนของภายในดีกว่านะครับผม ในส่วนแรกนะครับ แผงประตูครับ ลายไม้ก็ยังเงาๆนะครับผม แผงประตูไม่มีแตกหักนะครับ และที่สำคัญครับ แผงลำโพงก็ยังอยู่ครบนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ในส่วนของ เบาะคนขับนะครับผมบอกเลยว่าเป็นเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดของรถคันนี้เลยนะครับผม ดูครับสภาพเบาะครับ ไม่มีแตกหักฉีกขาดนะครับ หนังยังสวยๆอยู่นะครับ ได้ไม่มีเสียหายนะครับผม ลองดูสภาพกันก่อนเลยนะครับผม พอเราดูเบาะเสร็จนะครับผมเรามาต่อที่พวงมาลัยกันเลยครับผม สำหรับพวงมาลัยคันนี้นะครับผมดูครับ สวยงามนะครับผม จับกระชับมือนะครับเรือนไมล์นะครับผม สามารถบอกความเร็วได้ถึง240นะครับผมรถคันนี้นะครับวิ่งมา 279,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะครับผม ในส่วนของสวิตช์เปิดไฟหน้านะครับผมยังชัดเจนอยู่นะครับผมดูครับไม่มีเรือนรางนะครับเปิดปิดได้ปกตินะครับ ส่วนต่อมาคือเบรกมือก็ใช้งานได้นะครับในส่วนของปุ่มนี้นะครับจะเป็นปุ่มปรับความสูงต่ำของไฟหน้านะครับจะมีระดับให้ท่านเลือกนะครับผมส่วนต่อมาเลยนะครับผมแผงลำโพงครับในส่วนนี้ผมบอกเลยรถส่วนมากจะมีแตกหักเสียหายไปบางซี่ แต่คันนี้ครับฝั่งด้านขวาไม่มีแตกหักเสียหายนะครับช่องแอร์ก็อยู่ครบนะครับผม ปรับได้ปกตินะครับ เปิดประตูมานะครับสิ่งที่เราจะเห็นอย่างแรกเลยนะครับสครับเพจตัวนี้นะครับเงาฉ่ำสดสวยกันเลยนะครับผม เรามาดูต่อที่เบาะกันนะครับเบาะคันนี้เป็นระบบอัตโนมือนะครับสามารถใช้ได้ครบนะครับนี่ครับปรับยกหน้าครับเอาลงครับผมแล้วก็ปรับเดินหน้าถอยหลังจะเป็นข้างหน้านะครับผมจะเป็นข้างหน้านี้นะครับยกตัวนี้เลย เห็นไหมครับนี่ปรับได้เลย ระบบอัตโนมือนะครับผมใช้งานได้ครบนะครับผมในส่วนของแป้นเหยียบครับผมเบรกมือนะครับคันเร่งนะครับก็ยังสวยๆอีกเช่นเดียวกันคันนี้มีพรมกระดุมมาให้เรียบร้อยนะครับผมทั้งหน้าและหลังเลยนะครับ ในส่วนของแผงประตูฝั่งด้านซ้ายนะครับ ลายไม้ก็ยังเงาฉ่ำสดสวยอีกเช่นเดิมนะครับผมแผงประตูหนังก็ยังสวยๆนะครับผม เนื้อของพรมก็ยังนิ่มๆนะครับแผงลำโพงด้านนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับผม ในส่วนต่อมาครับเบาะผู้โดยสารฝั่งด้านซ้ายหรือที่ชอบเรียกกันว่าตุ๊กตาหน้ารถต้องนั่งนะครับผมบอกเลยเป็นไงครับ หนัง ดูครับไม่มีฉีกขาดนะครับฟองน้ำก็ยังแน่นๆตึบๆกันเลยนะครับดูครับ ไม่มีฉีกขาดเสียหายนะครับ ดูกันครับ หัวหมอนก็ยังสวยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับผมเปิดประตูมาด้านซ้ายก็จะเห็นสครับเพจเงาเงาสวยๆ มีตา Mercedes-Benz ครบคันนะครับ เบาะครับนี่ครับ ปรับได้ปกติยกหน้านะครับ ยกได้ครบนะครับ แล้วก็ปรับเลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะครับผมอยู่ในส่วนของด้านหน้านะครับ ดูครับ นี่เป็นไงครับ เลื่อนได้ครบนะครับผม เอาละครับท่านผู้ชมเรามาดูต่อในส่วนของผู้โดยสารฝั่งด้านหลังกันดีกว่าครับ ว่ามันจะเงางามสวยงามกันขนาดไหนครับ เรามาดูเริ่มจากแผงประตูครับ ลายไม้สวยๆแผงประตูแผงลำโพงนะครับ ก็ยังอยู่ครบนะครับผมไม่มีแตกหักเสียหายในส่วนของ หนังนะครับ ก็ยังสวยงามอีกเช่นเดียวกันนะครับผมในส่วนต่อมานะครับผมที่นั่งครับ ผมบอกเลยว่าสวยแน่นอนครับ หนังนะครับ ยังสวยๆกันเลยนะครับ ดูครับ เป็นไงครับเงางามที่เท้าแขนนะครับ ก็ยังแน่นๆนะครับผมในส่วนของที่เท้าแขนนี่นะครับ ปรับขึ้นลงยังแน่นๆกันเลยนะครับผม ในส่วนของ เบาะที่นั่งฝั่งด้านนี้นะครับผมฝั่งด้านขวาครับ ก็ยังสวยงามสดสวยอยู่เช่นเดียวกันนะครับ ไม่มีแตกหักเสียหายหรือฉีกขาดเลยนะครับ ในส่วนต่อมานะครับ ที่ผมบอกว่าพิเศษใส่ไข่กันเลยก็ตัวแผงลำโพงชุดสาวข้างหลังคันนี้จัดมาให้เต็มๆเลยนะครับผมดูครับลำโพงแยกชิ้นนะครับ ซ้ายขวานะครับ เป็นไงครับ แผงซาวสวยๆกันเลยนะครับผม ในส่วนของประตูฝั่งด้านขวานะครับ ลายไม้ก็ยังสวยๆ หนังก็ยังสวยๆ อีกเช่นเดียวกันนะครับ แผงลำโพงด้านนี้ก็ยังอยู่ครบนะครับผม ผ้าตรงนี้ก็ยังนิ่มๆกันเลยนะครับผม ในส่วนต่อมานะครับผมสครับเพจครับ สวยงามเช่นเดียวกันครับ ของ Mercedes-Benz กันเลยนะครับ ในส่วนของกระจกนะครับ เดี๋ยวผมจะมาเทสระบบไฟให้ดูนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ลูกค้าเพิ่งติดฟิล์มมาใหม่รอบคันเลยนะครับ ฟิล์มใหม่ๆกันเลยครับ เดี๋ยวเราดูกระจกการใช้งานกระจกนะครับ ลงครับ ขึ้นครับ เรามาดูต่อที่กระจกมองข้างกันเลยนะครับผม ฝั่งด้านขวาคนขับนะครับผม ดูครับ ขยับขวานะครับ ขยับซ้ายนะครับ ขึ้นครับ ลงครับ ใช้งานได้ครบนะครับ เรามาดูต่อในส่วนของกระจก ไฟฟ้าฝั่งด้านซ้ายนะครับ ลงครับ ขึ้นนะครับ ลื่นๆกันเลยนะครับผม มาดูต่อในส่วนของกระจกมองข้างกันนะครับผม ซ้ายนะครับ ขวานะครับ ขึ้นครับ ลงครับ เรามาดูต่อในกระจก ไฟฟ้าด้านหลังฝั่งซ้ายนะครับ ลงครับ ขึ้นครับ เป็นยังไงล่ะ ลื่นๆกันเลย กระจกไฟฟ้าด้านหลังฝั่งขวานะครับ ลงครับ ขึ้นครับ เป็นไงครับ ใช้งานได้ครบเลยนะครับ แล้วก็สามารถกดผ่านปุ่มตรงนี้ได้เหมือนกันนะครับ นี่ เป็นไงครับ ใช้สามารถ control ได้จากคนนั่งด้านหลังและคนขับด้านหน้านะครับผม สำหรับขุมพลังของเจ้า Mercedes-Benz คันนี้นะครับผม เป็นขุมพลังยอดนิยมนะครับ M ตอง1นะครับผม 2,000 cc นะครับผม 4 สูบนะครับผม 134 แรงม้านะครับผม เรามาชมห้องเครื่องกันก่อนเลยครับผม คานหน้าครับ เดิมๆ สวยๆ เลยนะครับผม ดูครับ น็อตสวยๆ เดิมๆมาเลยนะครับผม ห้องเครื่องสวยงามกันเลยนะครับผม คันนี้เรามาดูที่เครื่องยนต์กันต่อนะครับ เครื่องยนต์ก็ใหม่ๆกันเลยไม่มีเยิ้มเลยนะครับผม พร้อมใช้งานนะครับผมสำหรับเครื่องตัวนี้นะครับ อึกถึกทนแน่นอนครับผม แล้วก็ ประหยัดน้ำมันด้วยครับ ประเด็นหลักเลยครับผมใช้งานในเมืองเนี่ยจะอยู่ 7-9 กิโลลิตรนะครับผม ส่วนเดินทางไกลต่างจังหวัดนะครับ จะอยู่ที่ 12-15 กิโลลิตรนะครับผม เอาละครับท่านผู้ชมก่อนที่เราจะไปขับขี่กันนะครับ เดี๋ยวผมจะมาสตาร์ทให้ฟังเสียงเครื่องยนต์กันก่อนเลยนะครับผม เป็นไงครับ เครื่องฟิตนะครับ สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลยนะครับ เครื่องเงียบๆกันเลยนะครับผม เอาละครับท่านผู้ชมเรามาถึงช่วงทดสอบการขับขี่กันแล้วนะครับผมกับเจ้า Mercedes-Benz คันนี้นะครับ W202 C200 ปี 1997 นะครับผมเป็นรถ เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สนะครับสำหรับคันนี้นะครับ จะมาด้วยพร้อมแอร์จอ อัตโนมัตินะครับผมแอร์ออโต้ตัวนี้นะครับผมและเครื่องเสียงของ Pioneer ชุดใหญ่นะครับผมมีซับวูเฟอร์ มาด้วยนะครับผมสำหรับภายในนะครับ เรามาเริ่มดูกันที่ในส่วนของพวงมาลัยก่อนเลยครับผมพวงมาลัยครับหนังสวยๆกันเลยนะครับผมและก็ในส่วนของเรือนไมล์ครับขึ้นครบ ทุกอย่างนะครับผมไม่มีไฟ engine ขึ้นโชว์เลยนะครับผมดูครับ ขึ้นครบหมดนะครับผม ในส่วนต่อมาครับคอนโซลครับก็สวยๆครับ ไม่มีเหนียวไม่มีแตกนะครับในส่วนของคอนโซลครับผม ในส่วนของปุ่มก็สวยงามอีกเช่นเดียวกันนะครับตากล้องดูที่แผงประตูต่อครับแผงประตูคันนี้ก็สวยงามนะครับผมในส่วนของเบาะก็สวยงามอีกเช่นเดียวกันครับฟองน้ำแน่นๆกันเลยครับ ในส่วนของข้างหลังกันบ้างครับดูในส่วนของด้านหลังกันต่อดีกว่า แผงประตูก็สวยๆนะครับส่วนของเบาะที่นั่งก็อีกเช่นเดียวกันนะครับก็สวยงามอีกเช่นเคยนะครับผมในส่วนของแผงหลังคันนี้นะครับผมตีแผงซาวเครื่องเสียงมานะครับผมชุดใหญ่ไฟกระพริบครับ แผงซาวลำโพงด้านหลังนะครับบอกก่อนว่าคันนี้ไม่ใช่เดิมนะครับเพราะคันนี้ใส่เครื่องเสียงชุดใหญ่ไฟกระพริบมานะครับผมจะตีแผงซาวมานะครับเพื่อเพิ่มอรรถรสในการขับขี่นะครับผมสำหรับเจ้าคันนี้นะครับ เอาละครับท่านผู้ชมอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมล่ะ ต้องดูให้จบครับท้ายคลิปเนี่ยครับผมจะบอกราคากันแล้วนะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ W202 สีน้ำเงิน C200 ปี 1997 แอร์จอคันนี้นะครับผมขอเปิดราคาขายอยู่ที่ 129,999 บาทกันนะครับผมบอกเลยว่าเครื่อง M ตอง1อ่ะเป็นเครื่องอึดถึกทน ประหยัดน้ำมัน ซ่อมถูกอะไรก็ถูก หาได้ง่าย ช่างทั่วๆไปก็ซ่อมได้นะครับผม และก็คันนี้นะครับ ผมบอกว่าควรแก่การสะสมด้วยครับผม อย่าช้านะครับ โทรมาจับจองกันได้นะครับผมที่เบอร์ 084-646-2425 Line ID ก็เบอร์นี้อีกเช่นเดียวกันนะครับผม ใครที่หารถ Mercedes-Benz ตัวนี้อยู่นะครับผม ฝากรถบ้านคุณภาพนะครับ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจกันนิดนึงนะครับผมสำหรับคลิปนี้ EP นี้ก็ฝากไว้กับ Mercedes-Benz คันนี้ด้วยนะครับผม เดี๋ยวมีครั้งหน้า ผมจะมารีวิวรถสวยๆให้ชมอีกนะครับผม ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไป หารถที่มีคุณภาพในราคามิตรภาพ มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันอีกนะครับผม วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม ฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่ว่ามีรถคันใหม่มา ท่านผู้ชมจะได้ชมก่อนใครครับ ไม่พลาดรถสวยๆ จะได้จับจองกันได้ทันนะครับผม ไปแล้วครับ แล้วพบกันใหม่ในครั้งหน้าคันต่อไปครับ สวัสดีครับ